สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมา นี่ทดลองสินค้ากันนะคะ สบู่ miniheart นะคะ สบู่กลีเซอรีนเกรดพรีเมียมนะคะทำให้หน้าเงาขาวใสเด้งนะคะ นี่ค่ะ เป็นกลีเซอรีนบริสุทธิ์นะคะ ผสมสารสกัดพรีเมียม สิบเอ็ด อย่างค่ะ เดี๋ยวลองมาดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้คือหน้าสดๆของเราเลยนะคะ เราก็จะล้างสบู่นะคะ นี่ค่ะ ฟอกสบู่เข้าไปนะคะ นี่ เราใช้สบู่นี้นะคะ miniheart ของเรา อืม กลิ่นหอมมากค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือใช้สดๆนะคะ สังเกตว่าใช้แล้วนะคะ หน้าก็จะมีความชุ่มชื่นนะคะ ขึ้นมาโดยทันทีเลยค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของพีชอ่อนๆนะคะ นี่ค่ะ ยิ่งใช้ผิวยิ่งกระจ่างใสขึ้นนะคะ นี่ค่ะ เป็นไงบ้างคะ เดี๋ยวเช็ดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เช็ดแล้ว อันนี้ขนาดไม่โดนแสงโดยตรงนะคะเนี่ย โอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ สบู่ miniheart ของเรา อุดหนุนกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ